สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องใหม่มาอยู่กับพารวยนะคะ น้องอายุสี่เดือนเป็นเพศเมียนะคะ มาดูว่าจะเข้ากันได้ไหม
ใหม่ของพารวยค่ะทุกคน ดูดูดูน้องใหม่ของพารวยขังไว้ก่อนเพราะยังยังเข้ากันกับรวยไม่ได้ เห็นไหมชอบนอนเปรย์ค่ะทุกคน โอ้แมว แมวอะไรชอบนอนเปรย์โอ้ โอ้ แมวนอนเปรย์นอนเปรย์ โอ้เดี๋ยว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 เป็นอะไรอยาก
เอามาอยู่ห้องพารวยนะคะ มันจะได้ชินกลิ่นเนาะ นี่นะคะ ชอบเล่นค่ะ แล้วก็ชอบอยู่กับคนค่ะ เป็นแมวยังแมวเด็กดูเนาะ ก็เลยชอบอะไรเขาเรียกว่าอะไร ชอบมาคลอเคลียกับเราค่ะทุกคน อันนี้ก็นอนนอนเล่นนะคะ ดู เหมือนกับแมวท้องแต่ไม่ใช่หรอกค่ะ เพราะเขาฉีดยาคุมมาเรียบร้อยแล้ว ให้ดูนะคะ อันนี้ก็นอนเล่นนะคะ นอนเล่นในเตียง นี่ค่ะ แล้วก็มาที่ลับเล็บของพารวยนะคะทุกคน มันชอบเล่นค่ะ ยังเป็นแมวเด็กเนาะ นี่ค่ะ ดูนะคะว่ามันจะทำอะไร พลิกไปพลิกมา เดี๋ยวจะหาของเล่นมาให้เล่นอยู่นะคะทุกคน เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะปล่อยให้เล่นก่อนนะคะ ลองมาดูความซนความน่ารักของมันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอา น้องพารวยเข้ามาด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไง ตอนแรกที่มาเจอกันไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ โอ้ขู่กันเลยค่ะ ไม่ใช่ย่อยเนาะ ตอนแรกพารวยเอาใส่กรงเอาน้องใส่กรงมานะคะ พารวยก็จะมามาดูในกรงอะค่ะ มันก็กลัวเนาะ มันเป็นเอามาวันแรกนะคะ มันก็ขู่พารวย พารวยก็กลัวน้องค่ะทุกคน เพราะว่าพารวยเป็นแมวที่โดนทำลายมาเนาะ บางวันก็จะมีแมวตัวอื่นมา ไล่ตบนะคะ มันก็เลยกลัวหวาดระแวงค่ะทุกคน มันขู่อยู่แต่ว่า ก็ไม่ทำอะไรนะ ก็ไปหลบค่ะ อันนี้เห็นไหมดื้อขนาดไหนทุกคน กระโดดขึ้นมาตรง ที่กอง กองผ้านะคะทุกคน พอดีเอาหมอนเก่าๆมาลองให้เพื่อน ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นผ้าม่านค่ะ ผ้าม่านตรง ตรงหน้าต่างเนาะ หน้าต่างกระจกค่ะทุกคน เป็นกระจกเลื่อน ก็เลยเอาผ้าเอาหมอนเก่าๆมารองให้ค่ะ กลัวมันทำ ผ้าเลอะข้างล่างเลอะนะคะ ดูค่ะ ดูดูดู ดู ตรง เหนือที่นอนคุณยายค่ะ คุณยาย จะไล่ลงนะคะทุกคน คุณยายบอกลงมาไม่ชอบ ดูไปนอนเฉย อยากปีนป่ายผ้าม่านเนาะนิสัยของแมวเห็นไหมคะ ดู ดูเอาค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราเรียกมามันก็มานอนข้างล่าง เห็นไหม นอนตรงพื้นกระเบื้องค่ะทุกคน เห็นไหมกลิ้งเกือกไปกลิ้งเกือกมาอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เรียกก็ไม่มานะคะ มีปานด้วยค่ะทุกคน เป็นแมวสามสีแต่ไม่ชัดเจนค่ะ สีผสมสีผสม มาละมาละมาละอาจจะนอนเตียงคุณยาย คุณยายก็ไล่ค่ะ เตียงคุณยายกลับมาดูค่ะทุกคน เริ่มหันหน้าเข้าหากันแล้วนะคะ ดู ดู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  น้องเดินเข้าไปหาพี่แล้วค่ะทุกคน ดูว่าพารวยจะทำอะไรน้องไหม น้องชื่อพาสุขนะคะทุกคน ดู พารวยก็ ตั้งชื่อพาสุขจะได้คล้องจองกันค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ น้องหันหน้าหนีแล้วค่ะ ถอยค่ะ น้องถอยค่ะ แยกเขี้ยวใส่กันเฉยๆนะคะ
ดูดู
แล้วน้องก็ยอมนะคะทุกคน ยอมค่ะ อันนี้ อันนี้อย่าคิดอย่าคิวมาถ่ายรูปค่ะ เห็นไหม จะให้ดูนะคะ จ้องจ้องค่ะ เริ่มเริ่มจะสนิทกันนิดนึงค่ะทุกคน นี่เนาะ น้องก็ดีนะ ก็ดีนะ ยังหลบหลบพี่ค่ะทุกคน แต่พี่นี่ก็คลางใส่แต่ไม่ทำอะไรแล้วค่ะ น่าจะอยากชินแล้วค่ะ ของเล่นมันก็ วางกระจายตรงพื้นเลยค่ะทุกคน เนาะ อันนี้ก็ ดูน้องค่ะ ไม่คาดสายตาค่ะทุกคน นี่ค่ะ ดูไม่ให้คาดสายตาเลย ดูสิ เห็นไหมคะ นอนกิ้งเกือกอยู่นี่แหละ แต่พี่ก็จะจ้อง ไม่ลดละค่ะทุกคน ดีนะที่มันแบบ ไม่ทำเสียงคำรามใส่แค่แยกเขี้ยว คลางเบาๆค่ะทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็จะมาถ่าย ภาพน่ารักน่ารักเนาะ การทำความรู้จักกันครั้งแรก ธรรมดาเนาะ มาวันแรกหนูไม่ได้เลยนะคะทุกคน ตัวเล็กๆอย่างนี้ไม่ใช่ย่อยนะทุกคน ตบถังทองหมาตัวใหญ่พันโกลเด้นนะคะ ตบหยางเขาเรียกว่าหยางเนาะ ขีดข่วนหน้าเลยค่ะทุกคนเอ้ยขนาดอยู่ในกรงนะ ทางทองนี่ไม่กล้าเลยค่ะทุกคน ไม่กล้าเหยียบค่ะทุกคน ดูดูมันไม่ใช่ย่อยนะเล็กพริกขี้หนูนะคะ ไม่ยอมก็น่าสงสารมันอยู่แหละ เพราะมันเอาจากแม่มันมาเนาะพารวยมันอยู่นานแล้ว แต่อันนี้มันน้องใหม่ค่ะทุกคน มันก็หวาดระแวงธรรมดาแหละมันก็ขู่ จะเล่าว่ามาวันแรกนะคะทุกคน ปล่อยออกจากกรงมันหลุดมือค่ะ มันวิ่งดีแต่มีกำแพงนะคะทุกคน มันวิ่งจะออกจากบ้าน ตกใจมาก ถือโทรศัพท์อยู่ก็วางค่ะทุกคน วิ่งไปจับมัน มันกำลังจะปีนข้ามรั้วดีแต่คว้าตัวทันค่ะ โอ้ทำเอาเหงื่อตกเลยค่ะทุกคน ดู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  จะให้ดูนะคะ เริ่ม ไว้วางใจนิด ไม่ใช่ไว้วางใจสิ เริ่มจะแบบ นิดนึงค่ะ ไม่ไม่หือใส่เท่าไหร่แล้ว นะคะ เริ่มจะทำความรู้จักกัน นิดนึง แต่ก็ยังเขม่นเขม่นน้องอยู่นะคะทุกคน น้องไปหัวเตียงค่ะ อันนี้ก็มองมองไม่คาดสายตาเลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคน จ้องน้องนะ เอามาจ้องกันอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน นี่นะคะ ไปละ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  อันนี้ก็มองค่ะ มองมองมอง น่าสงสารอยู่ค่ะ เพราะว่าเคย ตัวคนเดียวไงคะ วันนี้ก็งอนค่ะ ไม่กินข้าวเลยค่ะทุกคน
วันนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ